สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเขยอีสานใต้คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาตามต่อเลขศาลปู่ตาป่าช้าเก่าเนาะค่ะงวดที่แล้วปู่ตาหมองนี้ก็ให้เลขตรงๆก็คือหกเจ็ดเนาะค่ะเข้าบนเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาตามต่อเนาะค่ะมื้อนี้แถวบ้านสิฝนตกแห้งเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝน มื้อนี้ก็วันพระพอดีเนาะค่ะกะว่าสิมาแต่วันเว้นเนาะค่ะ แต่ว่าฝนตกพึ่งก็เซาเนาะค่ะอันนี้ก็กำลังสิหกโมงแลงเนาะค่ะ มากันเนาะค่ะ กับเขยอีสานใต้เนาะค่ะ บรรยากาศก็เงียบแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มันค่ำแล้วเนาะค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็สิมืดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในวันที่ผ่านมาเนาะครับเลขกับเขา ครับท่านผู้ชม
หกเจ็ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเอามาขอตองวัดกันเนาะครับท่านผู้ชมว่ามื้อนี้สิได้เป็นตัวใดครับ
ปู่ตาสิเมตตาให้ตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเนาะ เจ็ดหนึ่งสอง เลขฝาเอ็มเรียบร้อย
ได้ยินแต่เสียงนกสิงสาราสัตว์เนาะค่ะ มันค่ำแล้วเนาะค่ะ ได้ยินเสียงนกแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้ขอให้แตกสามโตอีกเนาะค่ะปู่
ครับ
งวดที่แล้วได้สองโตเนาะงวดนี้ขอสามโตตรงๆเนาะค่ะ
ขอจากปู่กับย่า ครับมื้อนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมตตัญจะสัพพะโรกัสสิมราสัมภาวยาปริมาณังอุตตังอทุจริยัญจะสัพพะตังเวราสัพพะตังติทัญจารานิสิโนวาชยโนวายวัตัสสะวิกตาปิโตเอตัสสติติเตยภะมุเมตังวิหารังอิทัมโมทิฏฐิจานุกรรมสิรวารัสเนนะสัพพะโลกาเมสุเนยเกตังอิชาตุกัปสยปุระเรติติสาธุสาธุสาธุ ปู่ย่าครับ ผมเขยอีสานใต้ครับแล้วก็คำแก้วครับมื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภจากปู่กับย่าคือเก่าครับสิ่งใดที่ผมแล้วก็คำแก้วได้ล่วงเกินไปก็ให้ปู่ย่าอภัยให้นำเด้อครับ ในงวดของวันที่หนึ่งแม่เมษายนนี้ขอให้ปู่ย่าให้ตัวเลข ตรงๆเลขท้ายสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งครับของฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับลูกหลานก็มาพึ่งบารมีของปู่กับย่าครับขอให้ปู่ย่าให้โชคให้ลาภขอให้ลูกหลานและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนสมปรารถนาได้เด้อครับสาธุสาธุสาธุ ขอให้เลขที่ผมขอจากปู่ย่ามื้อนี้งวดของวันที่หนึ่งเมษายนขอให้มาในธูปดอกนี้เด้อครับปู่ย่า ขอสามตัวท้ายของฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งครับ ขอให้มาในธูปดอกนี้แหละครับปู่กับย่าครับสาธุสาธุสาธุ
มีทั้งเสียงนกเสียงจิ้งจกเนาะ
นี่ครับ
เสียงสรรพสัตว์ทุกอย่างเนาะค่ะหม้องนี้ มันอยู่ตรงป่าเนาะค่ะเป็นป่าช้าเก่าเนาะค่ะ ค่ะ กับปู่นี่ก็ได้มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ ก็อยากได้อีกคือเก่าเนาะค่ะ
วันนี้ก็ วันที่ผ่านมาปู่กับย่าก็ให้เนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ขออีก
เพื่อท่านผู้ชมจะได้มีโชคนำเนาะค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมครับธูปตัวที่หนึ่งที่สองที่สามครับ ครับ มื้อนี้ก็มาค่ำแน่ครับ
ฝนมันตกเนาะค่ะเพิ่งก็เซา
ครับฝนตก ฝนตกตั้งแต่เที่ยงครับท่านผู้ชม
ค่ะเราก็ตั้งใจมาตามต่อเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระนำเนาะค่ะ
ครับ ก็คือมาขอกับปู่กับย่าวันพระเนาะ
ค่ะ
ครับ
ปู่ย่าสิเมตตาเนาะค่ะ
ครับ ขนลุกรู้สึกขนลุก
ค่ะ มันค่ำเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ บริเวณรอบๆศาลปู่ตาเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็บริเวณหม้องนี้เนาะค่ะ มันสิมีเสาหม้องนี้เนาะค่ะ แล้วก็คำเกี่ยวรู้สึกว่า มันสิมีหยังย่างผ่าน
นี่นี่นี่
ไปเนาะค่ะ
ท่านผู้ชมขนลุกเลยครับเจ้า ท่านผู้ชมผมสิบอกเด้อ ไอ้รอบที่แล้วที่เลขมันออกเนาะก่อนที่ผมสิได้ตัวเลขนะผมเห็นคนเดินไปตรงนี้ครับ นี่ครับ วืบหายเข้าไปตรงนั้น ครับ
ค่ะ
แล้วก็คำเขียวก็มาเห็นเห็นนำกันอีกเนาะ
นี่ก็มา ค่ะ มันก็สิมืดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียง
อ่าบริเวณตรงนั้นสิเป็นที่เก็บกระดูกเก่า นะที่คำเขียวเห็นบ่นะเป็นถาดนะ เห็นบ่ที่เก็บกระดูกเก่า ตรงนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงนกเนาะค่ะ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ อิหยังน่ะแก้ว เห็นบ่เห็นบ่
คนแห่งย้าน ค่ะคำแก้วใส่แสงแฟลชซอยเนาะค่ะ มันมืดแห้งเขยอีสานใต้ก็มาถ่วงบอกเนาะค่ะคำเกี่ยวแห่งย้านเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปตัวที่หนึ่งเนาะครับ ที่ขอจาก <coughs> ปู่ย่าครับ ก็คือเลขห้าครับ ปู่กับย่ากับเมตตาให้มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ
เลขตัวที่หนึ่งก็คือเลขห้าเนาะค่ะ
ครับอ่าเอาไฟเอ็มร้อยท่านผู้ชมเบิ่งเลย
ฟ้าเอ็มร้อยก็คือ
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสองเนาะค่ะ
เห็นบ่
เลขธูปก็เลขตัวเลขก็คือเลขห้าแม่นเจ็ดหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ค่ะ เห็นอยู่เนาะค่ะเจ็ดหนึ่งสองค่ะ
เจ็ดหนึ่งสอง
เดี๋ยวรอเลขธูปตัวที่สองตัวที่สามเนาะค่ะ ค่ะไอ้นับกล้วยนี่มีจักหน่วย
กล้วยบ่ทั้งหมดนี่บ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบ
กล้วยมียี่สิบลูกเนาะค่ะ ค่ะ ก็เอาเลขไปนำเนาะค่ะสองศูนย์เนาะค่ะ กล้วยมื้อนี้มาถวายปู่ย่าเนาะค่ะ
ครับ
ที่ศาลปู่ตานี่เนาะค่ะ ก็มีทั้งหมดยี่สิบหน่วยเนาะค่ะสองศูนย์เนาะค่ะ ก็เลขงามไปเลยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ครับ
เลขถูกท่านใหม่อยู่บ่
อ่า ปู่ย่าครับอ่าผมกับคำเกี่ยวมาขอโชคขอลาภมื้อนี้เนาะครับก็บ่ได้มาลบหลู่ปู่กับย่าครับก็อยากเป็นสะพานบุญถ้าปู่กับย่าให้ตัวเลขเขาอ่าในงวดนี้แล้วก็งวดต่อๆไปเนาะครับก็สิได้มีคนมากราบมาไหว้ปู่ย่าอยากให้เขารู้จักแล้วก็ให้เขาได้ทำบุญให้ปู่กับย่านำครับ ตัวผมเองก็บ่ปานใดครับก็อยากให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปคลิปที่ปู่ย่าให้เลขนี้ให้เขาได้มีโชคมีลาภนำครับขอให้ปู่ย่าให้เลขตรงๆเด้อครับ ปู่กับย่าครับ สาธุสาธุ
ก็อยากถือกันแหล้วเนาะค่ะ แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมถือนำ
ครับ
ค่ะย้านบ่นี่อ้าย
ก็ก็ย้านย้านอยู่
มันเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้กบหน้าก็บ่ว่างนำเนาะค่ะฝนตกอะถ้ามานำกันหลายคนก็พอได้มีหมู่เนาะค่ะ
<coughs> ครับ
มาสองคนมันก็วงๆเวงๆจั่งใดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะ
ก็รอตัวเลขอยู่ครับ มันก็มืดแล้ว เลขสอง ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขธูปตัวที่สองเนาะครับก็คือเลขสองครับ
ห้าสองเนาะค่ะค่ะ
ห้าสอง
เฮ้ยห้าสองสองหานี่มันตรงกับอันนี้ว่าอ้าย
เลขกุมารทอง
กุมารที่เราเห็นเนาะงวดที่แล้วนะ
มันอยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่
อยู่ไหน อ๋อ งวดที่แล้วก็เห็นเลขอยู่นี่เนาะค่ะ
ที่ โอ้ยขนลุกแก้ว
บ่ทันออก เขยอีสานใต้ขนลุกค่ะ
อายขนลุกเลยครับท่านผู้ชม อ่า ผมสิเว้าให้ท่านผู้ชมฟังเด้อครับ สาธุสาธุครับเว้าบ่
เบาได้แต่บ่ต้องจับนะ
บ่ นี่ครับเลขห้าสองครับท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
แล้ว ขนลุกอีกแล้ว
ค่ะ
แก้ว มีท้ายลง ครับท่านผู้ชม คือกุมารนี่ครับคือรอบที่แล้วที่ผมมาทายให้ท่านผู้ชมน่ะเขาพลิกหน้าครับ คือเขาเขาหันหันหันหน้าไปอีกทางหนึ่งนะครับ
อ้าย นั่นเอาสร้างขึ้นนะสร้างล่มนี่ ยกมือไหว้เอาสร้างขึ้นนะ สร้างล่ม ค่ะสาธุค่ะสร้างของปู่กับย่าเนาะค่ะล่มลงนี่ ค่ะ ค่ะกุมารนะคะสองหาตรงกับเลขธูปเนาะค่ะ หาสองหาสองคือกันเนาะค่ะเลขกุมารก็หาสองแล้วก็เลข
ครับ
ธูปก็หาสองเนาะค่ะ
ครับ
อุ้ย
อุ้ย
ท่านผู้ชม
เลขตัวที่สามบ่มี
บ่มีไหมค่ะ เบิ่งเนาะค่ะ ห้าสอง ข้างล่างบ่มีเนาะค่ะ
เป็นแค่ขีดดำๆซื่อๆ
ค่ะ สิเป็นเลขหยังก็เบิ่งบ่ออกเนาะค่ะ เอาเป็นว่าห้าสองเนาะค่ะ หรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดสิเอาสามตัวก็เอาเป็นห้าสองศูนย์ก็แล้วกันเนาะเพราะเลขมันหายไปเนาะค่ะ
ปู่กับย่าให้แล้วให้ให้แค่สองตัว
ค่ะ ศาลปู่ตาป่าช้าเก่าเนาะค่ะเลขธูปที่ได้ก็คือห้าสอง
ครับ
สามตัวก็คือห้าสองศูนย์ซึ่งมันตรงกับเลขกุมารเนาะห้าสองเนาะค่ะ
ครับ
ขนลุกเลยค่ะ เลขเป็นสองตัวชัดๆเนาะค่ะ ตัวที่สามนี่
บ่มี
บ่มีเนาะค่ะ เลื่อนไปเลยเนาะค่ะแล้วทำเกี่ยวกับใส่ห้าสองศูนย์นำเนาะ ห้าสองห้าสองศูนย์เนาะ
ห้า ห้าสองสองเหรอ
มันบ่แม่นแหมอ้าย มันเป็นเลขสองก็เป็นบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่ง
ครับ
มันเป็นเลขอื่นบ่ได้เลยค่ะ มันบ่มีหางมีหยังนะ มันขึ้นขีดข้างบนมาซื่อๆแหมค่ะ ค่ะก็คือปู่ย่าอาจสิให้สองโตเนาะ
บ่มี ครับ
สองโตก็ เฮ้ยสองศูนย์ก็ถ้าห้าสองศูนย์ก็ตรงกับกล้วย กล้วยก็มียี่สิบหน่วย
แม่น
เนาะค่ะ ก็เป็นห้าสองหรือห้าสองศูนย์เนาะ
ขอให้มาตัวนี้เด้อครับปู่ย่าครับ
ค่ะ
ขอให้ลูกหลานทุกๆคนได้สมหวัง สมปรารถนาครับปู่ย่าครับสาธุสาธุสาธุครับ
แล้วก็มีเลขฝาเอ็มร้อยก็
เจ็ดหนึ่งสอง
เลขฝาเอ็มร้อยก็คือเจ็ดหนึ่งสองเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เลขธูปที่ศาลปู่ตาป่าช้าเก่าเนาะค่ะ ก็คือห้าสองหรือห้าสองศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเลขกล้วยสองศูนย์เนาะค่ะ
ครับกล้วยยี่สิบหน่วยครับ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ปู่กับย่าก็ให้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็
งวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนครับถ้ามักตัวเลขที่ผมเขยอีสานใต้มาขอจากปู่กับย่าป่าช้าเก่าเนาะครับก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนเด้อครับถ้าเห็นตัวเลขที่ต่างจากผมก็เม้นมาบอกนำแหน่ครับ
คำเกี่ยวเริ่มสั่นนะคะคำเกี่ยวเดี๋ยวเห็นอีหยังก็บ่จักคำเกี่ยวย้านเนาะค่ะท่านผู้ชม มันมืดนำไหมค่ะ เดี๋ยวคำเกี่ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ครับ
ขอเมียก่อนเนาะค่ะคำเกี่ยวอ้าย
ครับมืดแล้ว
มือสั่นเลย อือฟังฟังพี่ซ้ายซ้ายมือเฮาไหม
ไปพอแล้ว
ค่ะ
ถ่าย ถ่ายไปเลยถ่ายผู้ชมเบิ่ง
ค่ะ ท่านผู้ชม ค่ะ มันอยู่ในต้นไทรเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ โชคดีมั่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ